ช่วงนี้เจ็บคอนิดๆก็อยากจะหาอะไรที่มันร้อนๆกินแล้วโล่งคอซะหน่อย ไปตลาดเจอกุ้งก็นึกขึ้นมาได้นะคะว่าอยากกินเกี๊ยวกุ้งจังเลย ก็ต้องทำซะหน่อยแล้วเกี๊ยวกุ้งนะคะทุกคน เริ่มด้วยการหมักกุ้งง่ายๆก่อนนะคะ ด้วยน้ำมันงาซอสหอยนางรม แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ ที่มันจะขาดไม่ได้จริงๆ ก็คงจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ แผ่นเกี๊ยวจากหมี่เจ้าสัวนะคะ ทุกคนเรามาเริ่มห่อเกี๊ยวกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มที่เอาแผ่นเกี๊ยวเนี่ยมาวางบนจานก่อนนะคะ วางกุ้งลงไปทีละตัว จากนั้นเนี่ยให้เอาน้ำเนี่ยมาแตะๆก่อนที่ขอบทั้ง4ด้านเลยทุกคน แล้วก็เอาอีกแผ่นซ้อนเข้าไปนะคะ แล้วก็แปะให้มันติดๆกัน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ากุ้งของเราจะหมดนะคะ แต่พอกุ้งหมดแล้วเนี่ยปรากฏว่าแผ่นเกี๊ยวเขายังไม่หมดนะ ยังเหลืออีกประมาณครึ่งห่อ เดี๋ยวต้องลองคิดว่ารอบหน้าจะทำอะไรดีนะคะ แต่ตอนนี้ยังคิดไม่ออก ห่อเกี๊ยวกุ้งเสร็จแล้วก็ได้เวลาของการต้มแผ่นเกี๊ยวค่ะทุกคน ค่อยๆใส่ไปนะคะ คือสำคัญเลยมันจะติด ใครมีวิธีแก้ติดนะบอกด้วยนะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาพักไว้นะคะ แล้วเราก็ต้มน้ำใหม่นะทุกคน ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทย แล้วก็น้ำปลา เกลือชมพู น้ำตาล ของอร่อยมันก็จะอยู่ตรงผักนะคะ ทุกคน ก็คือฮ่องเต้น้อยตัวนี้นั่นเองนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ กลิ่นของรากผักชีกระเทียมพริกไทยอ่ะ คือมันช่วยให้น้ำเนี่ยหอมมากนะคะ ระหว่างต้มเนี่ยคือแบบ โรยต้นหอมนะคะ ทุกคน พร้อมกินแล้วจ้า